ำให้ได้ เล่นมีสติเยอะๆ ฟังเพื่อนเยอะๆ ถามมึงแค่นี้แหละว่าจาจาซูเมโต
สู้
ฆ่ามันด้วยไอ้สัส
สู้ก็ได้ครับ
หลวงในมืออีโง่ มึงเอาศพไปดิมึงเอาศพไปดิ มึงจะหนีไปไหนอีโง่ ตายน้อง เอาศพไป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  ตาย
ไอ้ควายไม่มีเฮียอะไรเลย
มึงพูดอะไรมึงพูดอะไรมึงฝีมือมีป้าน้อง
ไอ้ควยเหี้ยแกมึงอะกลับมาเป็นครอบครัว
ทำอะไรมึง
กากไอ้ควย
ปีเตอร์รอปีเตอร์รอปีเตอร์รอกูปีเตอร์กูตีเสียงให้น้อง นี่ไงกูบอกเลยโดนดิ
ครอบครัวซะนะไอ้เหี้ยแก
โหลไปไหนวะ โหลไปไหนวะ
ทำอะไรน้องฝีมือมันต่างฝีมือมันต่างน้องฝีมือมันต่าง ปืนตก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 นีออนตกนีออนตก ตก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  มึงจะหนีไปไหนเฮียมึงจะหนีไปไหนฮะ อีโง่มึงจะไปไหนอีโง่ มึงจะหนีไปไหนอีโง่ มึงจะหนีไปไหนอีโง่ฮะมึงจะหนีไปไหนอีโง่ นี่ไงมึงจะหนีไปไหนอีโง่ <laughs> คิโตะยูคำดาวนะอ๋อบ้านไทยอาบ้านไทยอา ที่ไหนที่ไหนเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวกูไล่ให้มันขึ้นเขาปะไอเซนมันขึ้นเขาปะ แบบนั้นไอ้เหี้ยโอ้แล้วกูแม่งโอ้ เนี่ยของกูเออแล้วของกูเออไปแล้ว เฮ้ยมันจะลงแล้วเฮ้ยฟังกูมันจะลงแล้วมันจะลงแล้ว มันจะลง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 ฟังกูมันจะลง
ฮอขึ้นแล้วนะ ฮอขึ้นแล้ว
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
มึงรอข้างล่างเลย
นี่ เล่นได้เป้าเล่นได้เป้ามันโดดมาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันถ้าเกิดมันยังมีศพอยู่อะมันยังมีหอมีแก๊ง
อ๋อ ไม่มีศพแล้วอ่ะเขาโดดมาตัวเปล่าอ่ะ
หอมันอยู่ข้างบน
ตัวเปล่า
ลงไปแล้วลงไปแล้วแท็กสีขาวแท็กสีขาวแท็กสีขาวไล่ดิแท็กสีขาวม่อนข้างหลังม่อนข้างหลังม่อน แท็กสีขาวอ่ะลากไปแล้ว
กำลังไล่กำลังไล่
ไม่รอชุบกูด้วยกูโดดตึกมาตายรอชุบกูด้วย
ตามตอนอแล้ว
ผู้ลินแทงผู้ลินแทงผู้ลินแทง เจอกันนะ เออเจอกันเด้อเจเจอกันเด้อเจอกันเด้อ เฮ้ยแล้วมันไม่เนี่ยแล้วมันปะแล้วมันปะ ขอบ
ฟังกูด้วย
เดี๋ยว แตงหนึ่งแตงหนึ่งแตงหนึ่ง
ไอ้อย่าลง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 ดิอย่าลงดิเอ้ยอย่าลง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 เอ้ยอย่าลงดิเอ้ยอย่าลงดิ พอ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 เอ้ยอย่าลงอย่าลงลงลง ขอตัวครับผมขอตัวครับ
มึงเป็นไหมนี่มึงเป็นไหมนี่
เป็นหรือเปล่า
มึงลากเป็นไหมนี่มึงลากเป็นไหมนี่ หลบมาดีเพื่อนข้างหลังเห็นปะ หมกไม้กูกันหมดอะพวกมึงอะ อืม
กลับมาเล่นกับเพื่อนเว้ย
ตายไปกี่น้อง
เว้ยตอนที่อะไรกันเนาะ เฮ้ยเยอะจัด
อย่าตายป่ะน่ะน้องไหวไหมวะเฮ้ยไหวไหมเว้ย มึงร้องดิมึงร้องให้เพื่อนมาช่วยดิมึงร้อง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 ดิ ไอ้มันไม่ใช่เพื่อนปิดมันกูจะให้มันเป็นเพื่อนปิดเลย ไอ้น้องมันนิ่งไม่มัน มันนิ่งมันนิ่งมันนิ่งมัน โหลมึงเอาศพกลับมารวมเอาศพกลับมารวมเอาศพกลับมารวม
Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. So shine bright tonight, you and I. We're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright
ของกูเออแล้วของกูเออแล้ว
beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond.
โดนกักปะวะ อย่าเพิ่งชุบนะอุ้มมาก่อนอย่าเพิ่งชุบนะ นี่ไง อุ้มมาคนละศพเลยเร็ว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 
กันเลยว่าใครจะไปนอก
เละ
เมือง
อุ้มมาเร็วๆคนละศพ กินยาด้วยกินยาด้วยกินยาด้วย
ในเมืองก็บอกหนึ่งนอกเมืองก็บอกหนึ่งนะปืน
สวยปืนตกไปเลย
ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยไอ้สัส
ว่าไอวิทย์มึงกับพี่น้องแยกกันนะในเมือง
โหลได้มาสองนะไอเนี่ยกับใครไม่รู้นะ
ไป
ว่าไงครับว่าไงครับสุดหล่อว่าไงครับสุดหล่อ
โอ้ยเหี้ยปล่อย
ไอ้กูชิวชิวเว้ยชิวเว้ย ชิวเว้ย
ตำรวจยังเล่นอยู่ปะกูอยากเห็นมึงลองดูตำรวจดู ใช่ใช่ไหม
โอ้ยมีแต่
ขอสูตรมึงมาทำให้ตีได้ปะขอสูตรมึงมาทำให้ตีหน่อยได้ปะฮะตัดสูตรสีฟ้าขอสูตรมึงมาทำให้ตีได้ปะ ตายดิไม่โง่
ตอนประมาณ50 โมงนะ ตอนนี่ตอนแรก2ตอน10 แปดเป็นของเราแปด
ตายอยู่ดี โบ่งจัดเลยมึงอะ หมาพี่มันคมน้องเอ็งไหวไหมเว้ย หมามันคมโทษทีน้อง มึงจะทำอะไรน้องกูมึงจะทำอะไรน้องกู กูถามว่ามึงจะทำอะไรน้องกูกูถามมึงจะทำอะไรน้องกู มึงพลาดนะน้องมึงชุบตรงเนี้ยมึงพลาดกูบอกเลยมึงโดนกูอะอย่างนี้ไม่เอา โรงพยาบาลโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลเลย หน้า
ไอ้เชี่ยโง่อีโง่ขอ20อะไรไอ้สัตว์กูถามเนี่ยขอ20คุยขอ20
เฮ้ยน้องอย่าแกล้งบ้าได้ป่ะอย่าปั๊มแกล้งบ้าได้ป่ะน้อง กูสักคนดิเอาสักคนดิ มึงตกมาดิมึงตกมาดิมึงโดนกูหมดอ่ะ
วิ่งตัวบอกให้หมดวิ่งตัวบอกให้หมด
โหลน้องเพื่อนบอกให้ออกไม่ฟังล่ะไม่ฟังอ่ะน้องเพื่อนบอกให้ออกอ่ะไม่ฟังอ่ะ ไอ้นี่ฝีมือไม่ถึงเว้ยจะมาวัดอ่ะน้อง อ่ะ36เรา36เขา34ไป โหล ได้ยินไหม เรา36มัน34ชนะน้อง
เก่งมาก
เก่งมาก
แปลว่าชนะเว้ย